สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้มาพบกับพี่กระต่ายและพี่ช้าง ในกิจกรรม นิทานหรรษาค่ะ วันนี้นะคะ พี่กระต่ายและพี่ช้างก็จะพาเด็กๆไปฟังนิทาน เรื่องแม่เต่าขี้ลืม เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปฟังนิทานกันเลยค่ะ
นิทานเรื่องแม่เต่าขี้ลืม แม่เต่าและคุณกระต่ายเป็นเพื่อนบ้านกัน ทั้งคู่คอยช่วยเหลือกันและกันมาตลอด วันหนึ่ง แม่เต่าร้องไห้ ฮือ ไข่ของฉันหายไป ช่วยด้วย ช่วยด้วย คุณกระต่ายจึงรีบแบกแม่เต่าขึ้นหลังและพาวิ่งไป
ไปถามพี่กบกันดีกว่า เธออาจลืมไข่ไว้ที่นั่นก็ได้
พี่กบจ๊ะ ฉันลืมไข่ไว้ที่นี่หรือเปล่าจ๊ะ
ป่าวจ้า อบอบ
พี่กบปฏิเสธ แล้วกระโดดขึ้นมาบนบกอย่างแข็งขัน
แต่ฉันช่วยเธอตามหาไข่ได้นะ ฉันกระโดดไกลมากเลย
พี่กบช่างใจดีจริงๆ ไม่นานข่าวเรื่องไข่ของแม่เต่าหายก็กระจายไปทั่วป่า สัตว์ต่างๆจึงพากันมาถามไถ่และอาสาช่วยเหลือ
ดูนั่นสิ ขนาดพี่ปูยังโผล่มาจากรูเลย
ฉันช่วยเธอตามหาไข่ได้นะ เพราะฉันมีกล้ามที่ทรงพลัง และยังขุดรูเก่งอีกด้วย ส่วนเจ้าจิ้งจอกมาบอกข่าวว่า
ฉันเห็นเจ้าหัวขโมยตัวเบ้อเร่อ มีเขี้ยวยาวและมีแหลมคม วิ่งไปทางนั้นแล้ว ถ้าอย่างนั้นรีบตามไปเร็วพวกเรา
อุ๊ย ถอยดีกว่า แต่แม่เต่าอยากได้ไข่คืนมาก จึงพยายามข่มความกลัวและถามว่า น้าจระเข้เอาไข่ของฉันมาใช่ไหม ขอฉันคืนเถอะจ้า แต่จระเข้ปฏิเสธ
เปล่า น้าไม่ได้ขโมย อย่าหลงเชื่อเจ้าจิ้งจอกเจ้าเล่ห์เลย ไข่ของเธออาจจะลอยน้ำไปก็ได้นะ
แล้วจระเข้ก็พาสัตว์ทุกตัวว่ายน้ำไปตามหาไข่ของแม่เต่ากัน
ไข่ของเธออาจลอยไปติดริมฝั่งโน้น แล้วมีผู้ใจดีเก็บไว้ก็ได้ พวกเราไปตามหากันเถอะ ฉันช่วย ฉันช่วย
ไม่นานนัก ทั้งหมดก็มาถึงชายฝั่ง แต่ยังคงไม่เจอไข่ของแม่เต่า แม่เต่าจึงเดินร้องไห้เสียใจ มาพบกับป้ายีราฟที่กำลังกินผลไม้อยู่
เกิดอะไรขึ้นหรือแม่เต่า ร้องไห้ทำไม
ป้ายีราฟก้มลงถาม ไข่ของฉันหายไป ฉันอยากได้ไข่ของฉันคืน
ถ้าอย่างนั้นให้ฉันช่วยเธอนะ ฉันตัวสูงคอยาว ช่วยเธอได้แน่นอน
ป้ายีราฟก้มคอให้แม่เต่าปีนขึ้นมายืน แต่เพราะสูงเกินไป แม่เต่าจึงกลัวและขอลง
ถ้าอย่างนั้นเราไปตามหาที่อื่น ๆ กันนะ
ป้ายีราฟบอก ทั้งหมดช่วยกันตามหาไข่ของแม่เต่าจนถึงเวลาเย็น แต่ก็ยังไม่พบ จึงกลับไปพักผ่อนในบ้านของแม่เต่า เช้าวันรุ่งขึ้น คุณกระต่ายเสนอความคิดใหม่
เราต้องขึ้นไปมองจากที่สูง ๆ จะได้เห็นไกลแสนไกล
ทั้งหมดจึงต่อตัวกันยาว จนมองเห็นได้ไกลแสนไกล
เจอแล้ว อยู่นั่นไง
สัตว์ทุกตัวรีบลงมาช่วยกันขุดกองทรายอย่างขมักเขม้น จนพบไข่หลายใบซ่อนอยู่ ในนั้นมีลูกเต่าหลายตัวพยายามคลานต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมสู่ท้องทะเลใหญ่ ไม่นานนักพวกมันก็ทำสำเร็จ
จริง ๆ แล้วแม่เต่านั่นเองที่นำไข่มาฝังไว้ เพราะกลัวจะโดนขโมย แต่กลับลืมเสียเอง
เพื่อนๆทุกตัวรวมถึงแม่เต่าต่างดีใจที่หาไข่เจอแล้ว จึงร่วมร้องเพลงเต้นระบำอย่างมีความสุข เด็กๆเห็นไหมคะว่า เพื่อนของแม่เต่าช่างใจดี มีน้ำใจ ไม่นิ่งดูดาย เมื่อเพื่อนมีปัญหา พอแม่เต่าทำไข่หาย เพื่อนกระต่ายจึงให้ขึ้นขี่หลังออกตามหาไข่ และยังมีเพื่อนๆสัตว์อีกมากมาย ที่เต็มใจช่วยแม่เต่าตามหาไข่อีกด้วย นิทานเรื่องแม่เต่าขี้ลืมก็จบลงไปแล้วนะคะ คุณครูมีเกมตอบคำถามมาให้เด็กๆเล่นด้วยค่ะ เด็กๆคนไหนที่ตั้งใจฟังนิทานต้องตอบคำถามคุณครูได้แน่เลยค่ะ สัตว์ตัวไหนที่ทำไข่หายไปคะ จระเข้ เต่า และกระต่ายค่ะ คำตอบก็คือ แม่เต่านั่นเองค่ะ คำถามต่อไปนะคะ สัตว์ตัวไหนที่เป็นเพื่อนบ้านของแม่เต่าคะ กระต่าย กบ และปูค่ะ คำตอบก็คือ คุณกระต่ายนั่นเองค่ะ คำถามสุดท้ายแล้วนะคะ สัตว์ตัวไหนที่มีกล้ามทรงพลัง และยังขุดรูเก่งอีกด้วยคะ ปู กบ จระเข้ คำตอบก็คือ ปูนั่นเองค่ะ